ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาสู่การตรวจ ที่เป็นการตรวจส่วนบุคคลนะฮะ เราใช้คำว่าตรวจ เอ ที เค มาจากคำว่า Antigen Test Kit นะครับซึ่ง Antigen Test Kit นั้นมีสองแบบด้วยกัน นะแบบแรกนะฮะก็คืออย่างนี้ นะฮะอย่างนี้ซึ่งภายในจะประกอบด้วย นี่นะครับเป็นไม้สำหรับแหย่ จมูกนะฮะหรือช่องโพรงไซนัสของเรา นะฮะ นี่คือ น้ำยาซึ่งเมื่อแหย่เสร็จแล้วจะต้องเอาสารคัดหลั่งนั้นใส่ลงมาในนี้นะฮะ นี่เป็นฝาจุกนะครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดู และภายในนี้ก็จะมีชุดอุปกรณ์ตรวจนะฮะ ในชุดนี้เป็น ชุดตรวจสำหรับแบบแหย่จมูกนะเอาสารคัดหลั่งที่ออกมาจากจมูกนะครับ ส่วน เอ ที เค แบบที่สองนะครับคือชุดที่ตรวจโดยใช้น้ำลายนะฮะซึ่งในกล่องนะฮะกล่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะเป็นแบบนี้ และภายในก็จะมีคู่มือการใช้นะฮะอยู่ในนี้ ในกล่องจะประกอบด้วย ไอ้ขาวๆนี่คือถุงนะครับ ถุงสำหรับเก็บน้ำลาย แล้วก็จะบ้วนน้ำลายลงไปนะฮะในนี้หลอดเล็กๆนี่เป็นหลอดดูดเนี่ยเพื่อที่จะดูดน้ำลายที่เก็บมาแล้วเนี่ยใส่เข้าไปในแผ่นตรวจนะครับ ใส่ อันนี้เป็น นะฮะหลอดนะฮะเป็นหลอดที่สำหรับเวลาที่เก็บน้ำลายมาแล้วขอโทษนะครับเก็บน้ำลายมาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาน้ำลาย โดยใช้หลอดเนี่ยนะครับบีบเอาน้ำลายขึ้นมาแล้วก็หยดลงไปนะครับโดยในหลอดนี้ก็จะมี น้ำยานะฮะเราจะเห็นน้ำยาอันเล็กๆเนี่ยนะครับ น้ำยาใส่เข้าไป เมื่อใส่เข้าไปเสร็จแล้วแล้วก็น้ำลายหยดเข้าไปประมาณ สี่ห้า หยดจากนั้นก็จะมีจุกเล็กๆเนี่ยปิดฝาเขย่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 านะฮะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีจากนั้นจึง เอาของเหลวที่อยู่ในนี้หยดลงไปในแผ่นตรวจ นะอยู่ในแผ่นตรวจซึ่งอยู่ในนี้สามารถทดสอบได้นะครับแต่เนื่องจากว่าการตรวจ Antigen Test Kit ของน้ำลายเนี่ยจะราคาต่ออันค่อนข้างสูงนะฮะ ก็ก็สูงกว่าสูงกว่าแบบนี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้น ทางแผนกสุขภาพเนี่ย สั่งซื้อมาไม่มากนะฮะมีมีไม่มากมีไม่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 กี่สิบอันเท่านั้นเองแต่ส่วนอันนี้ นะฮะที่เป็นแบบแบบ แหย่โพรงจมูกเนี่ยก็มีพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่าน ต้องการนะครับสามารถแจ้งมาที่แผนกสุขภาพนะฮะผม Khongkrit Imkamon แผนกสุขภาพนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า สอง นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่มีก็คือ นี่คือฟ้าทะลายโจร ผมมีฟ้าทะลายโจรนะครับที่ใส่ซองเป็นแพ็กเกจไว้เรียบร้อยแล้วในหนึ่งซองนี่มีสี่สิบห้าเม็ด สี่สิบห้าเม็ดเนี่ย ในหนึ่งเม็ดนะครับ ประกอบด้วยสารแคโดคาโฟไลน์เนี่ยอะไรยี่สิบมิลลิกรัมนะครับยี่สิบมิลลิกรัมและวันหนึ่งนะฮะจะรับประทานเก้าเม็ดเช้าสามกลางวันสามแล้วก็เย็นสาม ได้วันละหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมพอดี และให้กินได้ห้าวันในนี้หนึ่งซองมีสี่สิบห้าเม็ดกินห้าวันครบพอดี กรณีที่มีท่านใดก็ตามที่ตรวจผล เอ ที เค แล้วเป็นบวก เมื่อตรวจผลเป็นบวกนะฮะแสดงว่าในตัวมีเชื้อจึงสามารถทานฟ้าทลายโจรได้แต่ถ้าไม่มีผลเป็นบวกฟ้าทลายโจรช่วยไม่ได้นะครับไม่สามารถกินเพื่อป้องกันการติดเชื้อไม่ได้นะครับฟ้าทลายโจรนี้จะใช้ในกรณีที่มีเชื้อแล้วเท่านั้น นะฮะนี่คือฟ้าทลายโจรซึ่ง ถ้าเกิดขอมาผมจะให้ไปพร้อมกับชุดตรวจเลยนะฮะ ซึ่งสมมุติว่าถ้าให้ชุดตรวจไปสิบชุดอย่างเงี้ยก็จะให้ฟ้าทลายโจรไปอย่างเงี้ยครับสิบซองด้วยกันนะครับท่านสามารถแจ้งมาได้เลยนะฮะ นี่คืออุปกรณ์ที่จะมีวันนี้นะครับ